เซียนต๋องมาแล้ว ไปจับอึ่งมาพี่น้อง เกิบบูทกับบ่ใส่ ใส่เกิบซุบไปเลยแม่ หมานบ่ล่ะเซียน
ป๊าด
โอ้ หมานอยู่พี่น้อง หมานอยู่ เซียนต๋องหมานอยู่พี่น้อง เอาเทใส่คุ เทใส่คุ คักอยู่พี่น้อง คนละ โอ้ คัก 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 คักอยู่พี่น้อง คักอยู่ คนละ คนลงคุแล้ว คักอยู่ คักอยู่ ว้าว อีกถุงหนึ่งละ ว้าว
ตัวนี้นะ
พี่น้อง โอ้ย ตัวนี้พี่น้อง อ๋อ พี่น้อง ไข่ คัก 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 ฝีมือเซียนต๋อง
หมานคือกันเนาะ
พอได้ต้มพี่น้อง พอได้ต้ม
มันก็ตัวนี้เลย
โอ้ย บ่ละ เอาหงายท้องเบิ่งกันเด้อ โอ้ย ดูละ เอ้ย เอ้ย พี่น้อง โอ้ย ฝีมือเซียนต๋อง
ไปครับ สุดยอด เดี๋ยวจะทำเมนูครับ พบกัน
EP หน้าเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย สุดยอด สุดยอด ครับผม ก็ปิดคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
ได้เลยครับ เซียนต๋อง
เซียนต๋องเนาะ
ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับผม ไปจัดการครับผม จบคลิปไว้ส่ำนี้ครับ
สวัสดีครับ